สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะเป็นทริปสายมูกัน โดยวันนี้เราจะพาทุกคนไปเติมแต้มบุญกันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไปวัดแรกก็คือวัดโพรงอากาศ จุดเด่นของเขานะคะ หลักๆจะมีอยู่สองอย่าง ก็อันดับแรกนะคะ จะเป็นพระอุโบสถมหาเจดีย์ขนาดใหญ่สีทองอร่ามนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็จะมีพระพิฆเนศปางนั่งประทานพรนะคะ เดี๋ยวภายในวัดเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย วัดโพรงอากาศป้ายหล่นมาหมดแล้ว โอ้ใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ปางนั่งประทานพร แล้วก็ด้านขวามือตรงนี้จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวเราไหว้พระพิฆเนศกันก่อน
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาให้จุดธูปเทียนสักการะพระพิฆเนศนะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านข้างองค์ใหญ่เลย
เขาก็มีให้ไหว้ขอพรพระพิฆเนศทั้งสามสิบสองปางนะคะ คติความเชื่อตามโบราณ แต่ละปางนี่ก็จะ มีความหมายต่างกันไปนะคะ อืม ถ้าเราเดินวนรอบก็จะได้ชมทั้งสามสิบสองปางเลย ลมเย็นสบายนะคะ อากาศดีเลย เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ข้างในกันดีกว่า มีภายใต้ฐานพระพิฆเนศ ครั้งที่แล้วเราไม่ได้เข้าไปนะคะ ครั้งนี้เขาเปิดอยู่เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เรามาทำบุญจุดเทียนดอกบัว สีประจำวันเกิด อืม ค่ะ เมื่อกี้เราไหว้โซนพระพิฆเนศเสร็จแล้วนะ ตรงนั้นก็จะมีทั้งพระพิฆเนศ มีท้าวเวสสุวรรณ มีพระราหู แล้วก็ได้ไหว้ครบหมดเลยนะคะ แล้วก็เอ่อทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากนะคะ ไปลูบน้องแมวมา แล้วก็โดนตบมา ก็โดนตบมา ได้แผล เจ็บมากเลยอะทุกคน เป็นแบบ ดูสิ น้องก็ดูฟินดี แต่ไม่รู้ทำไมถึงทำร้ายเรานะคะ
ตอนนี้ออกจากวัดโพรงอากาศมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกัน ก็วันนี้จะพาทุกคนไปที่ร้านชื่อว่าเอกเขนก เราเคยมากินร้านนี้ครั้งหนึ่งนะ ก็ประทับใจอร่อยมาก รอบนี้ก็เลยมาอีกนะคะ จะเป็นร้านริมน้ำ เดี๋ยวพาไปชมกันว่าอาหารมีอะไร แล้วบรรยากาศร้านเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย
นี่เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนู้นกันดีกว่า ถึง
แล้วค่ะร้านเอกเขนก เมนูเขาก็นี่เลยมีกุ้งนะ แล้วก็เมนูทั่วไปพวกปูพวกอาหารต่างๆปลาทอดใดๆ อย่างนี้ มากมายนะคะ เมนูมากมาย เดี๋ยวไปดูอาหารที่เราสั่งกันเลย
นี่เมนูแรกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้มยำรวมมิตรทะเล เราสั่งเป็นน้ำใสไปนะ คือสีมันอาจจะดูเหมือนจืด แต่ว่าเป็นไงคะ เมื่อกี้ชิมไป
แซ่บอีหลีครับ
<laughs> ทุกคนพอดีว่าข้าวผัดกุ้งมาแล้วมันน่ากินมาก เราก็จ้วงไปเลย เราลืมถ่ายตอนที่มันมา อันนี้เป็นแบบข้าวผัดกุ้งไซส์เล็กนะคะ แต่ว่ากุ้งตัวใหญ่มาก ดูดิ โอ้โห ใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นปลากระพงทอดน้ำปลา น่ากินมากๆเลย อันนี้คือปูไข่ผัดพริกขี้หนูนะคะ ก็คือ อึ้งมาก อลังการเวอร์ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะกับร้านเอกเขนกก็คืออิ่มมากแล้วก็อาหารเขาอร่อยเหมือนเดิมนะคะทุกคน แล้วก็วัดต่อไปที่เราจะพาทุกคนไปมูกันนะคะ ก็คือวัดสมานนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเอ่อร้านเอกเขนกเลย วัดนี้นะคะมีพระหลากหลายมากมายให้เลือกเลยนะคะ มีทั้งพระพิฆเนศนะคะ เป็นเอ่อที่วัดสมานเนี่ยจะเป็นองค์นอนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพระจีนเนี่ยก็จะมีเจ้าแม่กวนอิม พระไทยก็มีนะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูกัน ถึงแล้วนะคะ วัดสมาน เรามาจอดรถตรงนี้
ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีไฮไลท์เป็นท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ
ตรงนี้จะเป็นโซนท้าวเวสสุวรรณ
เดินออกมาจากที่จอดรถนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศเบบี้แล้วก็ไอ้ไข่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย นอกจากนี้บริเวณนี้ยังมีเทพฮินดูองค์อื่นๆอีกมากมาย รวมถึงพระราหูด้วยค่ะ
ในระหว่างทางที่จะเดินเข้าไป ตรงเอ่อพระพิฆเนศ องค์นอนนะคะ องค์ใหญ่นะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนตลาด
ผลไม้เต็มเลย
นี่ตรงนี้จะเป็นช้างสามเศียรนะคะ แล้วก็มี พระราหูด้วย นี่
และนี่ก็คือพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุของค์ใหญ่และสวยงามมากๆค่ะ ใกล้ๆองค์พระพิฆเนศก็จะมีพญานาคคู่นะคะ สีสันสวยงามเลย
ตอนนี้เราก็ไหว้พระพิฆเนศองค์นอนเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพาไปเดินดูโซนอื่นๆของวัดกันว่ามีพระอะไรอีกนะคะ โซนนี้จะเป็น แนววัดจีนนะคะ อันนี้เป็นพระแม่เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ feel แบบว่าศาลเจ้าจีนนิดนึง ทุกคนคะไหว้เจ้าแม่กวนอิมเสร็จแล้วนะคะ นี่ เอ่อคำเตือนนะคะ ไม่ควรปักธูปด้านในนะคะ ก็คือตอนนี้มีคนเข้าใจผิด ได้ทำการปักธูปไปในกระถาง พลาสติกนั้น ไปค่ะนำไป ปักธูปที่ถูกต้องกันนะ
เขาจะมีจุดบอกไว้ นี่ อันนี้คือจุดที่หนึ่ง ไหว้ชีกงนะคะ ฟ้าดินตรงนี้ จะมีทั้งหมดสามจุดนะคะ ปักจุดละสามดอกเนาะ
ถัดมานะคะจุดปักธูปจุดที่สองไหว้เทพเจ้าในศาลเจ้าแม่กวนอิมอ่าจุดละสามดอกเช่นกันนะคะ
เป็นปักธูปจุดที่สามไหว้องค์เทพพระโพธิสัตว์กวนอิมองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ปักธูป ด้านในนะคะทุกคน
ไหว้เสร็จแล้วค่ะทุกคนร้อนมากๆเหงื่อชุ่มไปหมดเลย ตอนนี้นะเดินมาดู ฝั่งที่เป็นเอ่อพระพรหม นะคะ ตรงนี้มีพระพรหมพญาครุฑ ไหนเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราเข้าไปดูพญาครุฑแล้วก็พระพิฆเนศที่อยู่ใต้ฐานองค์พระพรหมกันนะคะ โซนนี้เราก็ยังไม่เคยเดินเข้าไปเหมือนกันนะ
ต้องเข้าไปข้างในอีกใช่ไหมใต้ฐานองค์พระพรหม
แล้วก็ที่ต่อไปเรากำลังไปอุทยานคลองเขื่อนนะคะ ซึ่งที่เนี่ยจะมีพระพิฆเนศองค์ยืน ซึ่งเรายังไม่เคยไปเลยนะ อันนี้คือครั้งแรก ก็ทริปนี้นะ เก็บครบเลยทั้งพระพิฆเนศองค์นั่ง องค์นอน แล้วก็องค์ยืนนะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูกันว่าที่นี่เป็นยังไงค่ะ ไปเลย
เดินไปดูกันค่ะ องค์ใหญ่มาก โอ้โหตรงนี้ก็ดูแบบ ใหญ่นะ ชึบชึบ เรานะคะมา เอ่อเอาเป็นธูปเทียน เพราะว่าดอกไม้หมด มาไหว้กัน ส่วนคนนั้นนะคะ ก็คือมูไปเลยเซตใหญ่ นี่นะคะ เราก็ถวาย ของสักการะต่างๆเรียบร้อยก็จะมีพวงมาลัยดอกไม้นี้นะคะ ที่ให้เอามาเดินวนสามรอบ แล้วก็ค่อยนำไปวางที่ฐานพระพิฆเนศค่ะ
ไหว้พระพิฆเนศเสร็จแล้วเดินกลับลงมาตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปชมวิวนะคะ อยู่ริมแม่น้ำบรรยากาศแบบนี้เลย ตรงนี้จะเป็นร้านคาเฟ่นะคะ แต่ว่าอ่ะ ตกลงเขาปิดหรือเปิด เมื่อกี้ป้ายทางนั้นเขียนว่าปิด น่าจะปิดแล้วมั้งเขาปิดหกโมง ตอนนี้เราออกจากอุทยานพระพิฆเนศที่คลองเขื่อนกันแล้วนะคะ ก็กำลังเดินทางกลับ เอ่อสำหรับเราเนอะที่นี่เรารู้สึกว่าสวยงามแล้วก็คือเกินความคาดหมายอะค่ะ คือเขาทำดีมากเลยนะ เอ่อพระพิฆเนศองค์ยืนก็ใหญ่มาก แล้วก็สถานที่เนี่ยสะอาด แล้วทางเดินเนี่ยทำเป็นสัดส่วนมาก มีพื้นที่สำหรับวีลแชร์แบบสะดวกสุดๆเลย แล้วก็เอ่อของถวายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่ประทับใจมากเลยนะ ก็คือตอนที่เราถวายเสร็จแล้วอะคือเราเราน่าจะไปตอนที่ใกล้ปิดพอดีเนาะ เราก็เห็นเขากำลังเก็บพวกของถวายผลไม้อะไรเงี้ยใส่ถุง แล้วเขาก็จะมีจุดอะที่เขียนไว้เลยว่าผลไม้ตรงเนี้ยคือแจกฟรีนะคะ สามารถหยิบกลับได้เลย อันเนี้ยประทับใจมากๆ เออ แต่ว่าต้องบอกว่าไม่แน่ใจว่าที่อื่นอะเป็นแบบนี้ไหม เพราะว่าก็ไม่ได้เคยไปเห็นตอนที่แบบที่ไหนในตอนเวลาปิดพอดีนะคะ ถ้าเกิดใครมีประสบการณ์เนี้ยฝากคอมเมนต์แชร์ไว้หน่อยเนาะ อยากรู้เหมือนกันว่าเขาเอ่อแจกอย่างเงี้ยเป็นปกติใช่ไหม เออ อันนี้ก็รู้สึกไงบ้างกับที่นี่
รู้สึกขลังนะ
ใช่ เออขลังขลังมาก
มัน มันมันสะอาดมากสะอาดมาก
รู้สึกที่นี่ขลัง
ตอนแรกนึกว่าสร้างมาไม่นาน
อืม ใช่ใช่ก็ เออ ใช่ รู้สึกว่าที่นี่ขลังจริงๆ ก็คือ โอเค ประทับใจนะคะ คิดว่าเดี๋ยวคงได้กลับมาอีกแน่นอนเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้เนาะ ทริปสายมูสายบุญนะคะ แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงทริปหน้าพาไปไหนฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย